เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2563 ทางศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสา บ้านหัวฝาย ร่วมกันก่อสร้างบ้านให้นายกฤษดา ตะตั้งใจ ราษฎรบ้านหัวฝาย อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นผู้ยากไร้ มีฐานะยากจน ไม่มีรายได้ที่แน่นอน อาศัยรับจ้างทั่วๆ ไป และเบี้ยเลี้ยงยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้น ที่ผ่านมาได้อาศัยอยู่บ้านญาติ ซึ่งไม่มีบ้านเป็นของตนเอง ดังนั้น ทางศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่จัน และประชาชนจิตอาสาบ้านหัวฝาย ได้ร่วมกันสร้างบ้านให้กับนายกฤษดา โดยต่อเติมจากบ้านญาติที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ต่างร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ในการช่วยเหลือก่อสร้างบ้าน สร้างความปลื้มปิติให้กับนายกฤษดาและครอบครัวเป็นอย่างยิ่งที่ส่วนราชการทุกภาคส่วนให้ความช่วยเหลือ มนู พุทธิมูลรายงาน